Crown Master เฟินเทียนที่จะมาแนะนำใน part ของสินค้าอะโทมี่นะคะ
好，听说三千人，为什么只剩三百人而已？大家早上好，
ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน
好不好？
ทุกท่านสบายดีไหมคะ
好，大家醒来了，再次给你们出现一个最热烈的掌声。
อ่าทุกคนตื่นแล้วนะคะ ปรบมือให้กับตัวเองดังๆนะคะ
因为现在是不三不四的时间，不是大声把你喊醒。
นี่คือ นี่คือเวลาที่
对对对，来，
ไม่ขึ้นไม่ลงนะคะทุกคนก็จะง่วงค่ะ
再来自我介绍一下，我是马来西亚的王冠大师范，跟大家问好。
จะต้องดังหน่อย แนะนำตัวเองให้ทุกท่านได้รู้จักหน่อยนะคะดิฉันนะคะ Crown Master แล้วก็เป็นสมาชิก
刚才听了天的
Crown Leader ค่ะชื่อเฟินเทียนค่ะ
分享了爱多美的这个绝对高品质、绝对低价位的这一个理念过后，有没有感觉
เมื่อสักครู่นี้เราได้ฟังไปแล้วนะคะสำหรับกล
I
กลยุทธ์ของสินค้าอะโทมี่ก็คือ
有，
Absolute Quality Absolute Price พอเราทุกท่านรู้สึกภูมิใจที่เป็นสมาชิกอะโทมี่ไหมคะ
我们一起 来喊一次好不好？I am proud Atomian。
อ่ะทุกท่านมาพูดพร้อมกันนะคะฉันภูมิใจที่เป็น
对，所以今天我要跟大家分享的当然就是爱多美的王牌产品哦。什么产品啊？
ฉันภูมิใจในตัวอะโทมี่ ต่อแต่นี้นะคะเดี๋ยวดิฉันจะมาแบ่งปัน
人人看到的Number one，我们的黑魔对不对？
แล้วก็แชร์เรื่องของ สินค้าที่เป็นตัวพระเอกของอะโทมี่เราก็คือตัวเฮโมฮิม
那么问世以来哦，的确很多人通过黑魔而
ตั้งแต่ที่อะโทมี่เปิดตัวมาตั้งแต่ที่เฮโมฮิมเปิดตัวมานะคะยอมรับเลยค่ะว่าเฮโมฮิมนั้นนำพา
在座各位一样不一样？尤其在
สุขภาพที่แข็งแรงกลับมาให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่ง
让了多少人安然的度过这个疫情？如果没有
โดยเฉพาะในช่วงของโควิดนะ
真的不敢想象，
เฮโมฮิมมาดูแลภูมิคุ้มกันให้กับคนในครอบครัวของดิฉันมาก
我们是怎么熬对吗？
ดิฉันไม่อยากจะ
反应的大家，
ไม่กล้าที่จะคิดเลยนะคะว่าหากว่าไม่มีเฮโมฮิมในช่วงของโควิดอ่ะดิฉันแล้วก็คนในครอบครัวรวมถึงหลายๆท่านเนี่ยไม่รู้จะผ่านวิกฤตโควิดหรือว่าวิกฤตโรคระบาดมันนั้นมาได้อย่างไร
消费者是的还是才会有？OK，那么消费者对黑魔的青睐，对黑魔的这一个无数的见证，是我们的业绩不停的在扩张最强的后盾。那么呢，甚至我们有很多这一些见证啊，等一下大家看一下哈。
การยอมรับแล้วก็ประสบการณ์จริงจากผู้บริโภคหรือว่าผู้ทานเฮโมฮิมอ่ะนั้นเป็นถือว่าเป็น background ที่แข็งแกร่งที่สุดในการขยายตลาดเฮโมฮิมให้กับพวกเราอย่างต่อเนื่องนะคะ
所有的消费者所有的见证里面呢，到这生产是最大的效果，什么人？第一个
เราได้รับการยืนยันจากการ
我们一再说的哦，
การ ใช้จริงจากผู้ใช้
为了医生
ในในการที่ทานเฮโมฮิม
所以的确太多的这些癌症
เรามาฟังกันนะคะว่า
通过
มีเรื่องใดบ้างที่
而
มีประสบการณ์จริงจาก
甚至呢，
ผู้บริโภคหรือว่าผู้ทานเฮโมฮิมหนึ่งก็คือในส่วนเรื่องของเสริมภูมิคุ้มกันให้แก่ผู้ป่วยมะเร็งค่ะ
所以可以帮助他们非常
มีผลต่อต้าน
性的抗。
มะเร็ง
第一个，
ทำให้ผู้ป่วยมะเร็งนั้นน่ะมีความ
可能就有一些小
มั่นใจไว้วางใจแล้วก็รวมถึงสบายใจที่จะใช้เฮโมฮิมเป็นอ่า
一些高总而言之有病，
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ support ในการดูแลรักษาโรคมะเร็ง
都会通过爱多美的黑魔呢，而重获他的这个免疫力，让他的免疫力调高了过后，
และสองก็คือ เรื่องของประสิทธิภาพด้านของการเสริมภูมิคุ้มกันค่ะ
同时对不对？
แล้วก็เรื่องของการสร้างเม็ดเลือดเลือดด้วย
第三种呢，想大家
ทำให้ผู้ป่วยอ่ะ ที่มีปัญหาเรื่องของเสริมภูมิคุ้มกันนั้น
感受到压力，
หรืออาจจะขาดภูมิคุ้มกันนั้นน่ะได้มีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้น
没有压力的举手。
และเรื่องที่สามนะคะก็คือจะประสบการณ์จริงจากคนโดยทั่วไปแล้วก็คือเรื่องของ
今天
เฮโมฮิมกับการฟื้นฟูพลังแล้วก็
是不是
ลดความเหนื่อยล้าค่ะ
会有一
อย่างพวกเราเองที่ใช้ชีวิตในเมือง เป็นชีวิตที่เร่งรีบ
疲惫的时候？
เต็มไปด้วยความเครียดแล้วก็เหนื่อยล้าในทุกๆวัน
为什么？吞了 HemoHIM 瞬间
เฮโมฮิมมีประสิทธิผลประสิทธิภาพในการที่จะลดแล้วก็บรรเทาความเหนื่อยล้าทำให้เราอ่ะสามารถที่จะมีพลังแล้วก็กลับมาสดใสได้อีกครั้งหนึ่งฉะนั้นค่ะเราทุกคนจะต้องทานเฮโมฮิมทุกวันอย่างดิฉันเองค่ะทุกคน
重获
ดูดิฉันค่ะว่าสดใสไหมมีพลังไหมดิฉันทานเฮโมฮิมไปหลายซองเลยค่ะวันนี้
确确就是你我他每一个人的健康使者，对不对？董事长
และในจุดที่สี่ก็คือพูดได้ว่าเฮโมฮิมเป็นทูตนำความแข็งแรงมาให้แก่พวกเราเลยนะคะ ดิฉันปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าเฮโมฮิมเป็นทูตที่นำความแข็งแรงความสดใสมาให้กับตัวดิฉันเอง
的这些见证，好，来看一下，不只是女人，不只是男人，一家大小，男人、女人、老人、小孩
ให้พวกเรามาดูภาพ นิดนึงนะคะ
都可以通过
อ่าเป็นผู้ที่หลงไหลแล้วก็หลงรักเฮโมฮิมค่ะ
重获健康，甚至呢，我们的这一些公益活动里面，其中一项是把
และเรายังมีกิจกรรมเกี่ยวกับการกุศล เราได้ส่งมอบเฮโมฮิมให้กับผู้ป่วยมะเร็งในโรงพยาบาล
武器所以
ให้ผู้ป่วยนั้นน่ะก็สามารถที่จะ
好
ได้ทานเฮโมฮิมเป็นการเสริม
消费者的是那么来
สร้างภูมิคุ้มกัน
到底我们说哈，HemoHIM 为什么
แล้วก็ support การ รักษามะเร็ง
艾多美成立二零零九年到现在哦，完全没有 fail 过，哦，都是
ทำไมเฮโมฮิมถึงครองตำแหน่งยอดขายอันดับหนึ่งนับตั้งแต่ปี สองพันเก้า แล้วคะ โดยที่ตำแหน่งนั้นไม่สั่นคลอนหรือว่าตำแหน่งนั้นน่ะไม่มีใครสินค้าตัวใดที่มาแทนที่ได้เลยทำไมล่ะคะ
它是
เฮโมฮิมไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่บริษัททั่วไปที่จะออกวิจัยออกมาง่ายๆนะ
韩国国宝级物，
แต่ถือว่าเป็นทรัพย์สินอันมีค่าของเกาหลีเลยค่ะ
可以哈，想
ฉะนั้น
HemoHIM，
ทุกคนคะหากว่าทุกคนไม่กินเฮโมฮิมอ่ะ
觉得有福气吗？
อย่ามาพูดว่าคุณคือชาวอะโทมี่นะเราจะต้องภูมิใจที่ว่าวันนี้เราได้กินเฮโมฮิมถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น ทรัพย์สินหรือว่าเป็นสมบัติของประเทศเกาหลีเลยค่ะ
为什么韩国政府会去做一个研究，来研究一个保健品？就是因为
ต่อมาเรามาฟังกันนิดนึงในเรื่องของ ประวัติของการ วิจัยแล้วก็พัฒนาเฮโมฮิมนะคะ
博士跟研究人员每天都面对辐射，所以呢，长期面对辐射会不会？
เฮโมฮิมเป็นผลิตภัณฑ์เสริมภูมิคุ้มกันค่ะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ถูกวิจัยแล้วก็พัฒนาร่วมกันมาระหว่างโรงพยาบาลพลังงานปรมาณูเกาหลีกับสถาบันพลังงานปรมาณูเกาหลีค่ะนะคะเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติ หน้าที่ รวมถึงมีด็อกเตอร์ หลายๆท่านนั้นที่
结果
ทำงานในสถาบันนะคะ
发起了一个
พวกเขาจะต้องเผชิญกับปัญหาเรื่องของสุขภาพ ลองคิดดูนะคะว่า พวกเขาทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีรังสี ถามว่าเขาทำงานนานๆไปอะอะไรจะเกิดขึ้นกับพวกเขา
重要的人物
แน่นอนค่ะ
免受辐射的影响。
สุขภาพของพวกเขาจะต้องแย่แน่นอน
八年的时间，耗资了五十亿韩币哦，
ไม่เพียงแต่ ไม่เพียงแต่สุขภาพพวกเขาจะแย่ค่ะ
韩国原子医院
ในส่วนของ ภาคของระดับประเทศก็คือจะต้องสูญเสียบุคลากร
以多的这些
ที่อันเก่งกล้า
才
เหล่านี้ไปแบบง่าย
所以当时
ๆ ณ ตอนนั้นรัฐบาลเกาหลีก็จึงคิด โครงการระดับชาติขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ค่ะ โดยการใช้ทุนของรัฐบาล
国策计划的
ทุนของประเทศ
专家里面呢，
และผ่านการวิจัยถึง แปด ปี
然后他们研究
อันนี้ถือว่าเป็นการวิจัยที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ
草药，结果东选西选，选来选去，选的最重要的三大
ทีมงาน ดิฉันใช้คำว่าทีมงานของโครงการระดับชาตินะคะ ได้ทดลองใช้สมุนสลิดได้ทดลองใช้สมุนไพรหลายๆชนิดค่ะ ผ่านการวิจัยแล้ววิจัยอีก วิเคราะห์แล้ววิเคราะห์อีกนะคะ สุดท้ายก็ใช้ก็เลือกที่จะใช้
便把它
สมุนไพรสามชนิดค่ะ
萃取出来那么简单哦。
นะคะก็คือจะเป็นตังกุยกดหัวบัวแล้วก็โบตันญี่ปุ่นค่ะ เป็นส่วนประกอบหลักเลยนะคะ
打个比喻，重金属
เฮโมฮิมไม่เพียงแต่เป็นการสกัดจากสมุนไพรที่ต้มแล้ว ไม่ไม่ง่ายแบบนั้นนะคะ
最担
แต่เรายังมีการใช้เทคโนโลยีค่ะ
只能研究院在研究的时候，
ไม่ว่าจะเป็น เทคโนโลยีของ Bio แล้วก็ Radiation เทคโนโลยีนะคะ เราใช้ผลิตแล้วก็รวมสมุนไพรธรรมชาติเข้าด้วยกันค่ะ โดยถือว่าเป็นการรวมตัวของ
放射线
สมุนไพรในรูปแบบใหม่
本来
นะคะ
不是这样
คือดิฉันอธิบายนิดนึงนะ ก็คือ
下去的时候，
เขาใช้เทคโนโลยีค่ะ ในการ
分解开来
แยกสารต่างๆของสมุนไพรแต่ละชนิด อย่างเช่นเราแยกสาร เอ บี ซี ดี ออกมา แต่ละชนิดให้ออกมานะคะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีของ radiation เนี้ยค่ะทำการทดลองทดทดสอบเป็นรายชนิดไปนะคะ
非彼当归，所以
ทำลายสารที่ไม่ดีเก็บแต่สารที่ดีที่มีประโยชน์ไว้
的当归
แล้วค่อยเอาสมุนไพรในแต่ละชนิดนั้นมารวมตัวกันอีกทีนึงกลายเป็นสมุนไพรในรูปแบบใหม่ค่ะ
会流鼻血，你告诉他此当归非，彼当
ฉะนั้น เฮโมฮิมไม่มีพิษนะคะ ไม่มีสารโลหะตกตกค้าง
的
หลายคนจะกังวลว่ากินนานไปจะเป็นพิษ กินนานไปอาจจะเลือดกำเดาไหล หรือว่ามี side effect อย่างอื่น บอกได้เลยนะคะว่าไม่มีปัญหาเลยค่ะ
服用我们的 HemoHIM，对不对？那 HemoHIM 里面的主要成分有什么？当归，当归对最出名什么？补血活血，对不对？
ทุกท่านคะเมื่อสักครู่นี้พูดไปแล้วนะคะว่าส่วนประกอบหลักสามอย่างของสมุนไพรนั้นก็คือตังกุย ทุกท่านรู้ไหมคะว่าตังกุยนั้นมีคุณสมบัติหลักอะไร
那么呢，最重要，
แน่นอนค่ะ คุณสมบัติหลักเลยก็คือเรื่องของบำรุงเลือดค่ะ
而导致免疫力开始失调的人也非常适合。
และตังกุยก็ดีสำหรับคนที่ภูมิคุ้มกันลดลงจากการที่ใช้ชีวิตอย่างเคร่งเครียดหรือว่า
所以可以
เหนื่อยล้า
血管，让我们的血流增加，
จะทำให้กลุ่มคนเหล่านี้ค่ะมีภูมิคุ้มกันเนี่ย
同时
ที่เพิ่มขึ้น
头痛。再来就是可以帮助我们类风湿性关节炎得到得到改善。再来呢就是白芍，白芍有什么作用？
ต่อมาก็คือกรดหัวบัวนะคะกรดหัวบัวเนี่ยจะมีคุณสมบัติ
再来对
ในการใช้รักษาโรคปวดหัวค่ะโรคเกาต์นะบางทีเนี่ยเลือดคั่งหรือว่าเลือดหนืดก็ช่วยในเรื่องของขยายหลอดเลือดได้ค่ะ
优势，
ทำให้เลือดไหลเวียนดี
结合起来
สุดท้ายก็เป็นตัวในส่วนของโบตันญี่ปุ่นนะคะจะช่วยเพิ่มในการไหลเวียนของเลือดค่ะลดการอักเสบต้านอนุมูลอิสระแก้ปวดหัวแก้ปวดตัวต่างๆพร้อมกับบำรุงตับด้วยนะคะ
提高活力，
เขาเอา
提呃，
สมุนไพรสามตัวนี้ค่ะรวมกันค่ะ
让我们呢可以全身的这个所谓的这个活呃活力哦，血液循环都改善。
เป็นสมุนไพรสูตรใหม่ในรูปแบบใหม่ที่ทรงพลังมากๆวันนี้นะคะท่านประธานอยู่ที่นี่นะคะดิฉันอาจจะต้องจะต้องพูดดังๆนะคะพูดแบบสดใสค่ะ
OK。第一
อ่าอย่าอย่ากระซิบบอกท่านประธานนะคะให้เขาเห็นว่าดิฉันเป็นคนสดใสก็พอค่ะ
次啊，免疫力保健品，所以当时上了韩国的新闻被报道，所以
นี่แหละค่ะคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันเป็นครั้งแรกที่วิจัยสำเร็จในประเทศเกาหลีใต้นะคะ
哇，
ณตอนนั้นค่ะตอนที่ เฮโมฮิมเกิดขึ้นนั้นได้รับการโปรโมทหรือว่าการประชาสัมพันธ์รวมถึงรายงานตามข่าวทีวีต่างๆ
连续几年啊拿到 Top One 啊，
พูดได้เลยค่ะว่าเฮโมฮิมเป็นสมบัติ
九年
ระดับชาติของเกาหลีนะคะ
所以这一个产品呢非常不简单。
ในเกาหลีเฮโมฮิมเป็นผลิตภัณฑ์เดี่ยวที่ขายดีอันดับหนึ่งติดต่อกันมาเก้าปีค่ะ
等于七十亿马币。再来，黑魔
ยอดขายสะสมนะคะจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบสองค่ะสะสม
国、英国、德国、法国、意大利、日本等等的这一
มากกว่า เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นเจ็ดพันล้านริงกิตค่ะ
都是官方第三者给
และได้รับสิทธิบัตร
专利，
มากมายเลยแล้วก็สิทธิบัตรนี้ไม่ใช่สิทธิบัตรแบบ
一个当归成分得到专利，
ไม่ไม่ไม่ใช่สิทธิบัตรแบบว่าได้มาง่ายๆนะ
方得到专利，这个
และก็
难能可贵的
สิทธิบัตรที่ได้จริงๆนะไม่ใช่แค่ว่าสิทธิบัตรของตังกุยสิทธิบัตรของกดหัวบัวหรือว่าสิทธิบัตรของ
当时以来哦，
โบตันญี่ปุ่นนะคะแต่เป็นสิทธิบัตร
我们都欢迎每个月
ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าเฮโมฮิมค่ะ
百千盒，但是大家有想过吗？
สุดยอดของสุดยอดนะคะตั้งแต่เปิดขายมาเฮโมฮิมได้รับความนิยมมาตลอดค่ะ สินค้าสุดฮอตนี้มียอดขาย
因为
มากกว่า สามแสน กล่องต่อเดือนนะคะ
一盒可以卖
เมื่อก่อนตอนที่ขาย
七两千八，
ขายได้เดือนหนึ่งห้าร้อยกล่องเท่านั้นเองค่ะเพราะว่าราคาแพงมาก
的确是只有有钱人吃得起。
ในสมัยนั้นนะคะมีเพียงคนรวยเท่านั้นเองค่ะที่จะมีกำลังซื้อแล้วก็มีกำลังที่จะกินเฮโมฮิมได้
偶然的的结果呢，就接触到 HemoHIM，结果就因为
ด้วยความบังเอิญนะคะท่านประธาน
得到了健康的改善。
ได้สุขภาพที่แข็งแรงกลับคืนมาจากการท่านประธานทานเฮโมฮิมค่ะ
他这么研究了，我应该要去
จากการ แนะนำของเพื่อนนะคะ
方式
พอท่านประธานเนี่ย
下，
ได้เห็น
他就去了 S B T，就是我们的科马
ได้ ท่านประธานได้ทานเฮโมฮิมรู้ว่าเฮโมฮิมเป็นสิ่งที่ดีมากก็เลยคิดสงสัยในหัวในหัวว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์นี้คือผลิตภัณฑ์อะไรมาจากที่ไหนทำไมถึงดีขนาดนั้นท่านก็ได้
两年的时间里面非常
จากการที่ไปที่โรงงาน เอส บี ที นั้นท่านประธานได้รู้
开
เรื่องราวความเป็นจริงที่ว่าโอ้โหผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดขนาดนี้เนี่ยทำการตลาดหรือว่าขายได้เพียงสองปีเท่านั้นเองอ่ะมียอดขายที่แย่มากๆเลยเกือบเจ๊งแล้ว
生产会倒闭吗？
เพราะว่าขายได้แค่เดือนละห้าร้อยกล่องราคาแพงสุดขนาดนั้นน่ะถามว่าขายไปอ่ะสุดท้ายจะไปรอดไหมไม่รอดแน่นอนค่ะเตรียมตัวเจ๊งแล้วค่ะ
说，哎，你们是研
เพราะว่าแพงเกินคนส่วนน้อยค่ะที่จะสามารถที่จะซื้อกินได้
我来帮你，我用网络加直销的方式确保你的这个
ท่านประธานก็เลยเสนอให้กับทาง เอส บี ที ค่ะว่า
结果呢？
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะมาช่วย
市长杀价高手，就通过很多很多的方式之下，
ท่านประธานนะเป็นนักต่อรองราคาค่ะนักต่อรองอ่ะ
甚至包括把生产线扩大，
เป็นนักขายด้วย
把它自动化之外，
ก็เลยต่อรองคุยกับทาง
它也搞
เอส บี ทีค่ะว่าเดี๋ยว
哦，五颜六色的颜
ผมจะมาขายให้เอง
色，甚至那个呃产品的
ขายให้ได้
大
ยอดขายที่เยอะมากๆขายในรูปแบบของแพลตฟอร์มออนไลน์หรือว่าขายทั้งรูปแบบของขายตรงกับขายออนไลน์เลย
所以呢，想尽一切办法最低。结果他灵机一动，把六十包一盒的这个 HemoHIM 变成
ท่านประธานน่ะคิดหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะลดต้นทุนค่ะไม่ว่าจะเป็นในหลวงในส่วนของ
三百
การ
便宜
เปลี่ยนสีตัวหนังสือบนแพ็กเกจจิ้ง
的确哦，真的让很多人都可以受惠之下，业绩突然间就爆了，从五百盒就可以卖到去一百千盒。
และก็ ใช้วิธีอีกหลาย อย่าง
所以你觉得董事长厉害吗？
เพื่อที่จะ ลดกำไรลดต้นทุน
啊，OK，
ลดกำไรให้เหลือน้อยที่สุด
整个过程加
กดราคาต่ำแล้วต่ำอีกค่ะ
加价又怎么做到呢？该我说的，
แล้วก็
董事长想尽办法就对了啦。总而言之，
สุดท้ายคุยราคาได้ในราคาสามสิบซองนั้นน่ะ
我就是给你一些
นะคะ สามพัน กว่าริงกิต
，OK，就把这些原料所有的价格降到最低，
จากราคาที่ขายถูกขนาดนั้นน่ะ
三十包
ทำให้ยอดขาย
降到五十四包，到最后
พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
整个
จากเดือนละห้าร้อยกล่องกลายเป็น หนึ่งแสน กล่องค่ะ
我们老板的心意真的
พร้อมทั้งผ่านการเพิ่มปริมาณการผลิตแล้วก็
收到
ปรับเปลี่ยนลายผลิต
董事长一个就来
แบบ เป็นแบบอัตโนมัติทำให้สามารถลดต้นทุนได้อีกจากสามสิบซองเป็นสี่สิบแปดซองเป็นห้าสิบสี่ซองค่ะ
爱多美人可以以今天这
ในขั้นตอนของการเพิ่มปริมาณแต่ไม่เพิ่มราคาใช้ทุกวิถีทางเพื่อลดต้นทุนไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยน
福气。
คำชี้แจง
没有Atomy，我们在座的每一位
ใน ในในคู่มือของเฮโมฮิม
可能这一生都
ผ่านการซื้อวัตถุดิบในปริมาณที่มากๆ
所以我再说的一次，I am
ทำให้สามารถลดต้นทุน
Atomy，给
ในการผลิตได้อีก
我这个掌声好。
ทำให้เราอ่ะได้ใช้ได้ซื้อเฮโมฮิมใน
来看一下，
ราคาที่ถูกมากๆแล้วก็สูงถึงหกสิบ หกสิบซองต่อกล่อง ดิฉันพูดได้อย่างหนึ่งเลยค่ะว่าดิฉันภูมิใจค่ะภูมิใจที่เป็นชาวอะโทมี่ภูมิใจที่ได้ใช้สินค้าของอะโทมี่
在韩文里面是气，OK。那么这个 hemo，美国人是读 hemo，因为 hemoglobin，对不对？但是韩国人是读hemo。
สำหรับฐานะที่เป็นสมาชิกอะโทมี่นะคะการที่เราได้ทานเฮโมฮิมนั้นน่ะในราคาเท่านี้ถือว่าเป็นบุญของพวกเราหากว่าไม่มีอะโทมี่
Hemoglobin 再来
เราก็คงจะไม่มีโอกาสได้ทานเฮโมฮิม
就是造血
ขอย้ำนะคะเป็น
I stand for
ผลิตภัณฑ์ระดับ สมบัติของชาติเลย
stand for modulation。
เรามารู้จักกันนิดนึงนะสำหรับชื่อของเฮโมฮิมค่ะ
Hemohim
เฮโม
加
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเฮโม
增强免疫力，no，它是双向调节，
คือหมายถึงการ
调节的意思就是balance。
หมายถึงเม็ดเลือด
无论你免疫力太强，免疫力太低，血压高，血压低，血糖高，血糖低，大警告，
สร้างเม็ดเลือด ตัว I ก็คือ
我还不都，
คำว่า
大家收到吗？收到，OK。
ภูมิคุ้มกัน immunity
所以
สำหรับตัว M คือ modulation ก็คือการปรับค่ะ
是我讲的二零二四年一月十六号的韩国报
ก็คือเรื่องของสร้างความสมดุล
，Hemohim 不只可以调节免疫作用哦，同时可以改善疲劳，所以特别适合
ในปีสองพันยี่สิบสี่วันที่สิบแปด
每一个有压力的人，
เดือนมกราคม
在座的每一位哦。
มีข่าวเกาหลีรายงานค่ะว่าเฮโมฮิมไม่เพียงแต่แค่ปรับแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันแต่ยังได้รับการรับรอง
已经得到哦有关的这些论文，
ด้านการ ปรับปรุงความเหนื่อยล้าจาก
甚至二十篇哈，就是这个 S C I 等级的论文，里面包括了什么效果？
เอ็ม เอฟดีเอสของเกาหลีด้วย และยังมี
当然最多就是有关免疫力的咯。
การทดสอบ
十四篇讲到它可以改善免疫力，四篇讲到可以改善精神，三篇讲到
ทดลองจริง จนถึง เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม มีการบันทึกการทดลองเกี่ยวกับเฮโมฮิม
健康，三篇讲到啊缓解疲劳，两项讲到抗癌，还有一项讲到抗氧化，抑抑制肥胖，改善高血糖，改善胃部健康，改善肝脏健康，改善记忆力。
มากถึงสามสิบสอง ราย สามสิบห้ารายการ และ มียี่สิบรายการที่รายงานระดับ ถือว่าเป็น รายงานหรือการทดสอบระดับของ เอส ซี ไอค่ะ
啊，
คือมีหลักฐานยืนยันทางวิทยาศาสตร์
所以呢，我说哈，Hemohim真的，如果经过
เดี๋ยวเรามาชี้แจงกันนิดนึงนะคะสำหรับผลการทดสอบโดยรวมค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
肯定
ปรับปรุงภูมิคุ้มกันปรับปรุงการลดการอักเสบ
神奇
ปรับปรุงสุขภาพผิว
除了受到全球认可之外，
ลดความเหนื่อยล้า
最牛的就是
ต้านมะเร็ง
即将要有一本自传
ต้านความอ้วน เบาหวาน
，Hemohim Grand Book，
เรื่องของกระเพาะ เรื่องของตับ
牛吗？
เรื่องของความจำแล้วก็เรื่องของ
太牛了！我非常期待。韩国来的时候记得拿
อื่นๆนะคะ ก็ถือว่าสุดยอด สุดยอดมากๆเลยสำหรับผลิตภัณฑ์ของเฮโมฮิมตัวนี้
OK，我非常期待，因为我对这一个这本书哦，它怎么写 HemoHIM 真的非常好奇耶。
ได้ยินมาว่าทางเกาหลีจะมีออกหนังสือเล่มนี้นะคะก็คือ
重点，一个名人拿自传
Hemo Brand Book ถือว่าเขียนเรื่องราวของประวัติของเฮโมฮิมค่ะ
一个产品，一家直销公司的产品拿自传，牛吗？太牛
คือถือว่าสุดสุดยอดมากๆผลิตภัณฑ์หนึ่งเนี่ยที่สามารถทำมาเป็น
了！所以掌声给HemoHIM 的最烈掌声好不好？
brand book ได้อะ
所以我说，
แล้วก็ผ่านการยืนยัน
HemoHIM 在我们每一个爱多美人的手中，
การการันตีจากผู้เชี่ยวชาญ หลายๆท่าน
真的，我们一定要引以为傲，对不对？
หลายๆหน่วยงานรวมถึงหลายๆประเทศ
所以今天为了
ถือได้ว่าในโลกนี้
要庆祝一下我们这个
ไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นแล้วนอกจากเฮโมฮิม
高大上的产品，等一下大家配合我一下做些动作，可以吗？
ผลิตภัณฑ์ที่ ถือว่าทั่วโลกยอมรับ
可以啊！你们 HemoHIM 要准备一下啊，一人一包啊！啊，如果你身上没有HemoHIM，不要讲爱多美人啊！
ทุกท่านเดี๋ยวต้องเตรียมเฮโมฮิมท่านละหนึ่งซองนะนะ หากว่าท่านไม่กินเฮโมฮิมหรือว่าไม่มีเฮโมฮิมอยู่ในมือเนี่ยอย่า
还没有讲先
อย่าพูดกับดิฉันนะว่าคุณเป็นคนอะโทมี่เป็นชาวอะโทมี่
爸爸，为什么我对HemoHIM 的信心是超过一百 percent？因为我爸爸在
ทำไมดิฉันถึงแนะนำเฮโมฮิมได้ถึงมั่นใจเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะคะ
二零二零年年底的时候被诊断有肺癌第四期。
จากคนในครอบครัวของดิฉันเองค่ะ ก็คือ คุณพ่อของดิฉันค่ะ
那肺癌第四期在七十五岁的年，医生说
คือคุณพ่อเนี่ย ถูก วินิจฉัยออกมาเป็นมะเร็งปอดค่ะ
必须进行chemo，从当天开始到死为止。你觉得一个七十五岁的老人家可以承受几次的 chemo？年轻人
คือคุณหมอวินิจฉัยออกมาว่าเป็นมะเร็งปอดระยะที่สี่แล้ว
可能
ซึ่งจะต้องทำคีโม
竟然
คุณพ่อของดิฉันน่ะอายุเจ็ดสิบห้าแล้ว
的是为女儿的，
จะต้องทำคีโมหลายๆรอบ คือดิฉันเองเป็นลูกสาวค่ะ
我真的
ลองคิดดูนะคะว่าคุณเป็นลูกสาวอ่ะแล้วมีคุณพ่ออาการแย่แบบนี้ แล้วก็ต้องทำคีโม แล้วก็ที่จะต้องเอ่อต่อสู้กับโรคร้ายขนาดนี้
能够让我爸爸这么高
แล้วตัวคุณเองจะมีความรู้สึกยังไง
可以保护着，
สิ่งแรกที่ดิฉันนึกถึงก็คือเฮโมฮิมเลยค่ะ
不会在进行chemo 的时候同时把他的免疫细胞，
นะ ฉันคิดถึงแต่เฮโมฮิมอย่างเดียว ฉันรู้สึกว่าคุณพ่อฉันน่ะรอดได้เพราะว่า
当时我呢直接这个
เราอ่ะมีเฮโมฮิม
每一天只要吃六包 HemoHIM 就可以了。
ดิฉันก็เลยบอกให้คุณพ่อคุณพ่อไปทำคีโมเลย
别，
แล้วก็ให้คุณพ่อทานเฮโมฮิมวันละหกซองค่ะ
呃，只有三个月的寿命，但是爸爸到现在已经四年了，还在世上。
คุณพ่อตอนนั้นถูกวินิจฉัยออกมาเป็นมะเร็งปอดระยะที่สี่นะคะ คุณคุณหมอบอกว่าอยู่ได้แค่สามเดือนค่ะแต่ตอนนี้ค่ะ
看一下他的照片，经历了三十多次的chemo 的一个老人家，
อ่าสี่ปีผ่านไปแล้วค่ะ
七十八岁，
ทุกท่านดูภาพนะ ปัจจุบันภาพของคุณพ่อของดิฉัน
他的虎男还在，完全不像一个已经打了三十次chemo 的一个老人家。
อายุเจ็ดสิบ อายุเจ็ดสิบแล้วนะคะ
所以我
เจ็ดสิบห้าแล้วค่ะ
如果没有HemoHIM，
ไม่เหมือนเลยนะที่เป็นคนที่ทำคีโมมาสามสิบกว่ารอบ
不敢想象，可能我爸爸。所以衷心的感谢爱多美董事长。
ขอบคุณขอบคุณมากๆ ขอบคุณท่านประธานอของอะโทมี่เรานะคะ
所以今天
ที่สร้างที่ที่นำพาเฮโมฮิมให้กับคนธรรมดาอย่างพวกเราได้
我们为了要庆祝一下，
ในวันนี้นะคะเพื่อที่จะ
为了要为辉煌的成绩来呼号一下，
ฉลอง
我们大家
ฉลองเฮโมฮิม
做三千人的 Hemo Time 好不好？
เรามา
拿出你手上的那个HemoHIM，我们一起来做Hemo Time。
เรามาเรามา เรามาร่วมกันนะคะอ่า เรามาเรามาร่วมกันใช้เวลา
吃的时候记得HemoHIM，吃的时候
พร้อมกันก็คือเรื่องของเฮเฮโมไทม์ค่ะ
下去要摇一下，
ทุกคนมีเฮโมฮิมนะหยิบขึ้นมานะคะ
好几排到先吃，好不好？
อ่า
来
หยิบซองเฮโมฮิมขึ้นมาค่ะ เฮโมไทม์นะคะ
，Time。
ทุกคนสนุกสนานกับเฮโมฮิมค่ะ
헤모힘을 채워요. 면역을 채워요.
摇摇摇。
해모힘 을 채워 요.
สนุกสนานนะคะเช็คเช็คเช็คนะคะอ่าเต้นไปด้วยนะคะ เต้นไปด้วยค่ะ
쟁영구 팔 년내 독자 조합 발견해요. 당귀 천궁 작약이 면역 피로 개선해요. 면약엔 헤모힘 애터미 헤모힘 피로엔 헤모힘 애터미 헤모힘 면약엔 헤모힘 애터미 헤모힘 지친 면역 깨우는 애터미 헤모힘.
吃饱了吗？吃好了吗？
อ่ะ กินเสร็จหรือยังคะทุกคน
来，
ต่อมา
历史性的一刻到了。
อ่าช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์นะคะมาถึงแล้วนะคะ
我穿着这个西装外套要做大功夫， <laughs> 来
เดี๋ยวดิฉันจะแสดงกังฟูให้ทุกคนทั้งๆที่ใส่เสื้อสูทอยู่นะ
，OK 吗？是不是最美的角度了？
ตอนนี้สวยหรือยังคะท่านี้โอเคหรือยังคะ
拿出你的这个毛巾哦，等一下要跟着我的动作啊，
อ่า หยิบผ้าเฮโมฮิมขึ้นมาค่ะ
历史性的一刻，你没有的话就隔壁那一个一包都没有哦，
แล้วทำตามทำตามที่ดิฉันทำนะคะ เราจะมาสร้างภาพแห่งประวัติศาสตร์ด้วยกันค่ะ
不要还回给他，OK 啊？
หยิบขึ้นมานะคะผ้า
来，全部人拿上来一下，
หยิบขึ้นมาค่ะถืออย่างนี้
跟着我的这一个哦，
ทำตามดิฉันนะคะ
等一下要怎么做啊？
อ่าทำตามที่ดิฉันบอกนะคะ
来啊！我会喊口号，我们的口号是这样的：Immunity
อ่าเราต้องพูดพร้อมกันนะคะว่า
up，OK，
immunity up
对不对？再来
immunity up
，Vitality up，OK 啊，
แล้วก็ vitality up
一 up，唱哦。
แต่เราเวลาเราพูดคำว่า up เนี่ยเราจะต้องเสียงสูงนะคะ
我来一次啊，示范一下给你们
immunity up
Immunity
immunity up
up，Vitality
vitality up
up，Immunity
immunity up
up，Vitality
vitality up
up，Immunity
immunity up vitality up อ่าเราต้องพูดสามครั้งแบบนี้นะคะอ่าแบบนี้ได้ไหมครับโอเคไหมเป็นกันหรือยัง
up，Vitality up，耶！要按啊！你们不要慢慢这样，好像没有吃黑魔性这样啊！
อ่าต้องมีพลังนะคะ ไม่ใช่ว่าเสียงเฉยชานะ เราต้องแสดงสปิริตแล้วก็พลังของการกินเฮโมฮิมเข้าไปนะ
不可以这样，还有气势的样子。
ต้องมีพลัง
来，准备好了没有？
พร้อมหรือยัง
我讲one two go 就开始啊！One two
ฉันพูดว่า one two
go！Immunity
one two three go
up，Vitality up，Immunity
immunity up
up，Vitality
vitality up immunity up vitality up
up，Immunity up，Vitality up，耶！
เย้ดัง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 ค่ะทุกคนดังดังเราสร้างวินาทีภาพประวัติศาสตร์ด้วยกันนะคะ โอ้โอ้สุดยอดมากสุดยอดมากเลยทุกคนสุดยอดสุดยอดสุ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 ดสวยงามค่ะ
不要停我，这样我是不是要继续？
อ๋ออย่าหยุดอย่าหยุดนะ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 คะเย้
太棒了！
อ๋อสุดยอดเลยทุกคนอ้าวปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ